สวัสดีครับ ท่านผู้รับการฝึกอบรมคอร์ส Camtasia ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลด โปรแกรม Camtasia 2020 เวอร์ชันถาวรนะครับ ให้แก่ทุกท่าน ก่อนอื่นเราก็ search นะครับใน Google คำว่า Camtasia 2020 ถาวร นะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นรายละเอียดที่จะพาให้เราดาวน์โหลดนะครับ ค้นหาที่ผมแนะนำนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเว็บแมวตัวโหลดนะครับ TechSmith Camtasia 2021 เวอร์ชัน full นะครับ ให้เราทำการกดไปที่ลิงก์นี้นะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลด เมื่อเรากดแล้วนะครับ ก็จะไปยังเว็บแมวตัวโหลดนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ให้เราค้นหาปุ่มที่เขียนว่าดาวน์โหลดที่นี่นะครับ จากนั้นกด ก็จะเข้าสู่หน้าจอที่ทำการเลือกเวอร์ชันของตัวโปรแกรมนะครับ เราก็เลือกโปรแกรมเวอร์ชัน 2020 นะครับ ปุ่มสีเขียวเขียนว่า Secure นะครับ เราก็ทำการกด ปุ่มนี้ เพื่อยัง ไปยังหน้าจอโหลด นะครับ จากนั้นเราโปรแกรมก็จะเปิดอีกแท็บหนึ่งนะครับ เพื่อให้เรา ทำ กดปุ่มนะครับดาวน์โหลดต่อไป นะครับ ที่สังเกตที่ โหลดลิงก์นะครับโหลดลิงก์ก็จะมีปุ่ม next เกิดขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่ม next สีฟ้านะครับที่เมาส์ผมชี้อยู่นะครับ จากนั้นกดนะครับ จากนั้นเราดูที่ปุ่ม next นะครับ ปุ่ม next กดปุ่ม next อีกครั้งนะครับ จนเกิดแถบปุ่ม next สีเขียว นะครับ จากนั้นเรากดปุ่ม next สีเขียวนะครับ อาจจะขึ้นโฆษณาแล้วก็ปิดไป นะครับจากนั้นกดอีกครั้งนะครับ ปุ่ม next จนกว่ามันจะ แสดงหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ก็จะนับเวลาถอยหลังเหมือนเดิมนะครับ เพื่อ generate link นะครับ มันอาจจะกดหลายครั้งหน่อย เพราะว่า นะครับ เป็นโปรแกรมฟรีนั่นเองนะครับ กดที่ double click generate link นะครับจากนั้นขึ้นโฆษณาเราก็ปิดนะครับ แล้วก็คลิก to continue นะครับจากนั้นรอนะครับเข้าสู่หน้าจอของตัว generate link นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะโฆษณาละ นะครับ จากนั้นเราก็รอปุ่มสีเขียวนะครับ ขึ้นคำว่า get link นะครับ เวลามันจะนับถอยหลังประมาณสัก10 วิ นะครับ จากนั้นกดปุ่มสีเขียวนะครับ ก่อนจะกดให้สังเกตเวลาเราเมาส์ไปชี้ มันก็จะด้านล่างซ้ายนะครับ มันก็จะมีข้อความ นะครับ ในกรณีที่ขึ้นโฆษณาเราก็ปิดก่อนนะครับ สังเกตด้านล่างนะครับ มันก็จะลิงก์ไปที่ Secure File นะครับ สังเกตผมด้านล่างผมมาร์กลูกศรไว้ให้แล้ว นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดนะครับเข้าไปสู่ หน้าจอ Secure File เพิ่มการกดดาวน์โหลดนะครับ กดปุ่ม อ่านชื่อไฟล์นิดนึงก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นขนาดของไฟล์ จากนั้นเรากดปุ่มดาวน์โหลด now นะครับ ขึ้นโฆษณานิดหน่อย แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลด now อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ถือว่า เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ รอจนกว่าไฟล์จะดาวน์โหลดเสร็จ จากนั้นเราก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับโปรแกรม Camtasia 2020 เวอร์ชันเต็ม ขอบคุณครับ